สวัสดีครับวันนี้พบกับผมก็อตพระใหม่อีกแล้วนะครับสำหรับร้านเรานะครับจำหน่ายให้เช่าบูชานะครับผมพญาครุฑท้าวเวสสุวรรณและเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับเป็นพญาครุฑวัดโพธิ์ทองนะครับผมรุ่นฉลองโบสถ์นะครับ รุ่นนี้นะครับเป็น รุ่นฉลองโบสถ์ออกปี 61 นะครับผมเนื่องในวาระ ฉลองโบสถ์ใหม่ของวัดโพธิ์ทองนะครับ ผ่านพิธีปลุกเสกเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2561 นะครับผมด้านหน้าจะเป็นองค์พ่อพญาครุฑนะครับ ขนาด ของตัวองค์เนี่ยประมาณเท่าเหรียญ10 บาทนะครับผม ตัวนี้จะเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับจะเป็นรูปเสด็จพ่อร5นะครับผมพร้อมกับต่อโค้ดหมายเลขกำกับทุกองค์นะครับ เวลาลูกค้าบูชานะครับสำหรับเลขกำกับทุกองค์เนี่ย อาจจะไม่ตรงกับที่เรารีวิวณปัจจุบันนะครับเพราะว่าพระเนี่ยได้มีการรันไปตลอดนะครับผม เราให้ลูกค้าบูชานะครับพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดเลยนะครับผม จะเป็นแบบนี้นะครับด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับผม โอเคนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นผ้ายันต์นะครับฉลองโบสถ์นะครับออกในวาระเดียวกันนะครับปลุกเสกเหมือนกันนะครับผมขนาดของผ้ายันต์เนี่ยจะเป็น8 คูณ 12 นิ้วนะครับกว้าง8นะครับยาวลงมา12 นิ้วนะครับผม เป็นสีม่วงนะครับ เหมือนกระป๋องนี้และกล่องนี้ก็สีม่วงเหมือนกันนะครับ สำหรับผ้ายันต์เนี่ยตรงเนี้ย หลวงพ่อเนี่ยจัดสร้างแล้วก็นี่หลวงพ่อเมตตาเจิมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูนะครับ เซ็นชื่อกำกับเบิกเนตรให้เรียบร้อยแล้วนะครับตรงกลางพญาครุฑนะครับผม นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจจะบูชาพญาครุฑรุ่นฉลองโบสถ์นี้นะครับสามารถติดต่อก็มาได้ที่ www.godpramai.com นะครับหรือจะเป็น Facebook นะครับก็อตพระใหม่มาแท้ แล้วก็โทรศัพท์ 0933949945 นะครับไลน์จะเป็นคุณพระ 3965 นะครับ KUNPRA 3965 นะครับผมเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ